อืม
อยู่ไหม
เรียบร้อยครับผม นี่เป็นจังไง ทอดไหมตัวแรก สวัสดีครับผม
โอ้ยเดี๋ยว
ฮะ ดึงออกเลย มือนี้พลาดไงเขาจะหัดยิงปลาครับ
เข้าไปแล้วนะ
ฮะดึงดึงตัวนี้แล้ว อืม ติดปุ่มมันซื้อ พลาดไงเขาจะหัดยิงหนังสติ๊กครับผมจะเป็นจังไง
ก็ว่าเอาปลาคอเลยอ่ะ
เอามือเฮ็ดดีๆ ตัวนี้ตัวนี้จับทบใส่ดีๆนะ เออ เบิ่งโลนะมัน เดี๋ยวมันเบียดจังซั่น ใส่ไล่เมียบให้มันไล่เมียบเสมอถ้าใส่ลูกเนี่ย เออตึงตึงตึงซ้ายเข้าไปก่อน เออ
ครับเลย
เบิ่งเนี่ยเบิ่งขามันขามันย่านจังซี่เฮาหมุนเข้าเนี่ยมันสิของเวลาเฮายิงไปมันสิของนำหมู่นี่ดิ
บอยยิงจะพอดีนะไม่หรอก
อ๋อ เออเสร็จละ
ยังจุบเลยว่ะ เดี๋ยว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 
นี่ครับผม วิธียิงที่ถูกต้อง
เขาก็ย่านแต่มันจะ มันจะไปหาป่าหาคนน่ะนะ
บ่เฮาเบิ่งแต่สายมันดีๆพอแล้วเวลาเฮายิงน่ะก็อย่าลืมเปิดหน้าลอก
บอ
เออบุญซ้ำมันล่ะพ่อ
เพราะถ้า ไม่สมมติว่า ถ้าปิดนะหลอกนี่คือกดตรงนี้โอเคมันไปแล้วใช่ไหม
อืม
นะ พอกดนี่ปุ๊บมันจะไปเลย
แม่น
ถ้าหลอกก่อนถ้ามันหลอกก่อน
คันล็อกก็ขาดปัดแล้วล่ะ
อ๋อ
เพราะว่าผมบ่ได้เปิดเบาไว้นะ เพิ่นเปิดตึงไว้เลย
เอาของจริงใช่ไหม
ฮะ
ของจริงเลย
สิเบียของจริงกับพุ่นแล้วขึ้นเรื่องหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
หือยิ่งปลาดงปลาดุกบ่ได้เลย
บอกของใหญ่เลยว่า
เออทาบใส่ดีๆ
โอ้ยเวลาจะยิงไม่เห็นมีวะ
อืมหุ่นปลายงเทิงเอือดซ้อมซะก่อน นี่ครับวิธียิง ซ้อมไปเรื่อย ยิงใส่นั่นใส่นี่ไปตัว เออก็ยิงคือจัง
เดี๋ยวไหม
อย่างติ๊กละ แล้วก็ฝึกฝนจักหน่อยกับนั่นแล้ว
ไม่ใช่ว่า เดี๋ยว
ครั้งแรกในชีวิตกับผมท่านไง
เดี๋ยวคุณจะ
วิธียิงถูกต้องครับ ปลดหน้าลอก เออ บ่ต้องดึงออกมาไกลปานนั้น
เวลาเราค่อยปล่อยออกใช่ไหม
อืม เออ ให้มันใส่นั่นนะมันตึงพอดีบ่เอากอใส่ เอากอใส่ให้มันตึงพอดีนะ เออ บางเที่ยมันย่านสิลมพัดลมหยังก็ปลิวไปของเด้
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ต้องให้มันตึงก่อนเนาะ
อืม
ตึงก่อนแล้วค่อยปล่อยอย่างนี้
เปิด เอา
นี่
เออจั่งซั้นล่ะ อย่าไปยืดเรียนคันยืดคือยิง คันยืดแล้วบ่ยิงก็ลอกกลับ
บอก
เออ ลอก ลอกให้สายมันเนี่ย ให้สายมันตึงอะนะ
อย่างนี้คือ
เออ คันยืดบ่ได้ยิงเราก็ต้องลอกกลับแล้วค่อยเปิดใหม่อะนะ
อ๋อ
คันจั่งซั้นเห็นบ่เวลาเราผ่อนลงมามันย่านแตงเลียงเห็นบ่หันซิเดี๋ยวก็มาก่อนำหมู่นี่
แต่แต่ของจริงเลย
ฮะ
ของจริงเลย
มาครับ ท่านไม่อยากลองของจริง
มาเลยเหรอ อย่าอย่าให้ทำมันมาสะบัดมาโดดคนก็พอหรอก
ปลานิล มันมีดอก บ่สะบัดดอกคันยิงก็จั่งฮู้บอก
เขากลัวเวลายิงอ่ะ พอปล่อยปุ๊บมันจะสะบัดกลับมาขึ้นนะเอา
อืมก็ยิงท่าเราถนัดนะ จะไปฝืนมัน ยิงธรรมชาติก็จั่งเรายิงหนังสติ๊กนะ
บอก
เออคือมายิงเบิ่ง เอาครับเดี๋ยวก็มาติดตามกันหาปลาก่อน ไปไม้ปลานิลว่าจะมาหลอกกับคอน
อันนี้เหรอ อันนี้กดยังไง เนี่ย
เอาแล้วครับผม เห็นบ่อนไปแล้ว
โอ้นานแต่ว่า
หายิงตัวไหม
สัตว์ประคอใหญ่ตัวกันนะ
ทั้งหน้า อืมมา เออนั่นน่ะ บ่ต้องยืดไว้ก็ได้ดอก <laughs> ก็ปวดมือตายเนาะ
จริงเนาะ
ลองดูครั้งแรกในชีวิตครับผม
โอ้ เลือกตัวไม้ กดจับหน่อย ยิง ตัวเท่าฝาบาทได้ตัวเท่าฝ่ามือบ่
อืม
โอ้คือหายากแต่ว่าอยู่
ย่างมาจั่งซี้เราต้องย่างหลบมาจั่งซี้เดะ ถ้าค่อยย่องเข้าเดะ เข้าไม้ ยิงเลยว่าจะเห็นตัว
ทำบาปมันขึ้นบ่
หืมหืม
โคตรโคตร
คอใหญ่บ่
โคตรใหญ่แล้วครับพวกเลย
อืม เออสั่นละอืมสั่นละถูกต้องครับ
เป็นแบบเมื่อกี้เด้อ
บ่เปลี่ยน ย่างอ้อมเข้าไม้ ย่างไปจั่งซี้มันตื่นออกหมดแหละ
ไม้แค่ขนาด
ซองจำจำ มันสิ ว่าถือก็จะเอาไหม
ครับคืน
เออ ก่อขึ้นเออสั่นละ อย่าลืมเปิดหน้าลอกเด้อบัดนี้
อ๋อต้องเตะอีก
อืมเอาแจะอีก
อ๋อถ้าไม่ยิงก็ต้องเตะบ่
เออ
อ๋อตัวเราตัวเราตัวเรา
เอาโซ่โลจักโต เออเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ ย่างอ้อมเข้าไม้ซองมันสิอยู่สุดสุด บ่นี้ใหญ่จะอยู่ติดติด
โอ้ยอะไรวะ ฮะ
มันแคะ
ปากบ่ขึ้นบ่
มันบ่ขึ้นหรอก
โกงหน้าไม้แล้วไม่ได้ยิงนี่
ตีงแห้งแล้ว
ออกดูไม่ได้กินจริงแล้ว
ก่อนเมมโมรีเต็มก็ลองโซ่เรียกโต
ทำบาปก็คืนมันเนาะ
อืม
ขนาดจะยิงอยู่แท้ๆยังไม่ได้ยิง
ยิงแล้ว หือ เก็บถึก
มันยืดบ่แรง
อืม เดี๋ยวยิงสิละยิงสิละ
เก่งเว้ย
ยิงยัง
ตั้งท่า
ก็คือจังยิงยิง
ตั้งตั้งท่านานโหดกลับไปคืนไป
หือ
กลับกลับเป็นรถคืน ตายไปไหน รู้แล้วรู้แล้วที่นี่ เทเลย
เห็นปลายกขึ้นเลี้ยงตบโลดแหล้ว เดี๋ยวตีแห้งแล้ว
อืม
ค่อยๆซ่องเขานะ
โอ้
อืม
ยผิด
อันเดียวยังลอยอยู่ดิโอ้ยแขะไถ่ปลา คือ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 เป็นจะได้ตัวอยู่
โน้ตตัวนี้
อืมตัวนี้ผมไงเลย เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
ดูไหม
เรียบร้อยครับผม
โอ
นี่เป็น้จังไง
โคตรหมาเลย
พลาดไหมตัวแรก โอ้แม่นขนาดวะ <laughs> นี่ครับผม
โอ้ ฟุกเอาเว้ย
ยิงไม่ยากดิ
โอ้ เฮ้ยอย่าอย่าลดเด้ออย่าลดเด้อ
เอาว่าโซ่โดว่าโซ่โด
ทะลุวะนี่ โอ้
ผ่านไม่ใส่สวยหมดแล้วโอ้เล็งใส่หลังถือกหลังเลยวะ
เป้าหมายเป้าหมายเลย แน่นอนวะ
นี่ครับผม
ไปไปไป
อืมไม่ได้ยิ่งยากอย่างที่คิดดอก
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอายกโซ่ดู
มาแล้วครับมาแล้วครับ
นี่ตัวแรกครับผมในชีวิต <laughs> เบิ่งทางยิ่งเป็นตะถือกอยู่
อืม เดี๋ยวรู้ยังไงรู้รู้รักมันแล้วเนาะ
รู้ไป
รู้แล้ว
นั่นละ เดี๋ยวเจ้าอีดำไม่ ใส่ยากซองเสียนนู่น
รู้ เอามันแบบยืดให้ เต็มแบบเต็มที่เนาะมันยังจะ
มันค่อยไปตรงดิ
แมนให้เรายืดย่อๆนี่มัน
ตั้งตั้งน้องต่อ
อืม
โอ้สุดยอดครับผม ผ่านใหญ่เฮา
ถูกดอกเมื่อกี้นะ
อืมบ่ฟุกดอก มันเป็นตะถือกหลายเที่ยแล้ว เลยก็อีตื่นไปเบิดตัว ยักโตโดโซ่ยักโตโด นี่นี่ตัวนี้หน่อย ตัวน้อยเพิ่นบ่
ขอโทษ
ผสมศักดิ์ศรี เด้ตัวใหญ่ลอยอยู่เด้ปุดะจุดไปแล้ว เออย่างลบไปย่างลบไป หนึ่งวิธีการเข้าไม้ครับผม โอ้ย
ยิงตะกุนเต็มที่น่ะ โอเค
แค่อันเดียวคนยิงคนดู เดือปลานะ
ตัวใหญ่ดี
จัดแม่ จัดแม่
มันไปแล้วเนาะ
เดี๋ยวก็ขอมาอีกคุณเอาร้อยข้างนอก
โอ้ยยินเลย นี่ตัวใหญ่ยิน
มันเข้าไปได้เหลือปะ
สาดค่อยๆแล้วนะติด
นั่นตัวนึง เห็นไหมแม่อยู่ร่องนะเห็นไหมอยู่ร่องนี่เห็นบ่อยู่ตีนพุ่มมันไหม ปลาคอกับปลานิ่น
ไหน
นี่ แบบแบบปลาคอบ่กับปลานิ่น
อันนี้
โอ้เห็นอยู่บ่ โอ้ยิ่งพาบ่ลงไปเลย หืม บ่ถือก <laughs> มันฆ่าหญ้าอยู่เนาะ
ขาเลยเดี๋ยว
เพราะมันลูกปืนนี่ <laughs> ดาน้อยเดียวก็ไปแล้วเด้
อ่าสอบมือสอบมือ
ซ้อมมือครับผม ผ่านไหม ครั้งแรกในชีวิตครับ เอาเอา เอาไว้ซับอีกแล้วครับผม คลิปผ่านไหมหัดผ่านไหมยิ่งป่า
โลโลสูตรแล้วโลสูตรแล้ว
เดี๋ยวค่อย เอาอีกกระดึงไม่ลองยิงครับ เพราะมีสองอันอยู่ เอาคลิปนี้ไว้เส้นนี้ครับผม ซึ่งบ่คอใหญ่ก็บ่ถือ เมื่อกี้หืออ่านี่ เอาครับนี่ครับ